สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาเบิงช่องจินตนา Channel มาเบิงแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ มื้อนี้ค่ะวันที่ 15 จินตนาจะลงแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนเอค่ะ เซียนเอเลขวิ่งแม่นๆค่ะ คุณผู้ชม เป็นเลขวิ่งมาก่อนนะคะเนาะ เพิ่นให้เลขวิ่งมาก่อนแล้วก็ตามด้วยชุดเต็มนะคะ คุณผู้ชม ชุดเต็มคือชุดจับคู่ให้ค่ะ ของเพิ่นจับคู่ให้งวดก่อนกะเข้าค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็งวดที่ผ่านมาก็เข้าอีกค่ะ คุณผู้ชม งวดที่ผ่านมากะปังอยู่เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ชุดเต็มไปไหนเนาะบัดนี้ รัฐบาลไทยของเซียนเอ งวดก่อนนะคะ เข้าทั้งบนและล่างค่ะ แล้วก็งวดที่แล้วค่ะ คุณผู้ชมก็ 09 เนาะค่ะ เพิ่นให้มา 9 ค่ะ คุณผู้ชม ให้มา 9 9 กับ 2 นะคะ เพิ่นให้มา 9 กับ 2 ก็เข้าทั้ง 2 และ 9 ค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าเป็นเลขวิ่งเนาะ 9 กับ 2 เป็นเลขวิ่ง ก็ไปบนทั้งเบิดค่ะ คุณผู้ชม ล่างไม่มาค่ะ เพิ่นจับคู่ให้ล่างบ่เข้านะคะ งวดก่อนพุ้นจับเข้าทั้งบนและล่างค่ะ คุณผู้ชม งวดก่อนนั้นคือออกอะไรล่ะ ทีนี้เพิ่นให้มาเลขวิ่งกับเข้าค่ะ คุณผู้ชม เลขวิ่งแล้วก็เลขจับคู่เนาะ จับคู่กับเข้าคือกันทั้งสองอย่างเลยค่ะ แล้วก็เข้าทั้งบนและล่างเลย ปังมากค่ะ มาตามต่อเด้อค่ะ คุณผู้ชม งวดที่ผ่านมากับเข้า 2 ไปหลักร้อยนะคะ 2 ไปหลักร้อย แล้วก็ 9 ไปหลักหน่วยค่ะ คุณผู้ชม 0 เพิ่นก็จับคู่ให้ เพิ่นจับคู่ให้ 90 นะคะ แต่เข้าตัวกลับค่ะ ก็ถือว่าดีอยู่นะคะ คุณผู้ชม ยังเข้าตัวกลับอยู่ เพราะฉะนั้นเป็นแนวทางค่ะ คุณผู้ชม เซียนเอคำนวณนะคะ มีประสบการณ์การคำนวณแนวทางค่ะ ก็รู้ทิศทางเนาะค่ะเนาะ ก็เอานำมาฝากคุณผู้ชม เมื่อรู้ทิศทางแล้วก็บ่เก็บไว้คนเดียวค่ะ คุณผู้ชม ก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจแบ่งมาให้คุณผู้ชมด้วยค่ะ ทางช่องจินตนา Channel นะคะ งวดนี้ค่ะ สิหมานสิปังบ่ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมค่ะ ขึ้นนำดวงนำแหละค่ะ คุณผู้ชม บางคนดวงดีแค่บ่ต้องเห็นกะคิดเอากะถูกเนาะค่ะเนาะ บางทีกะมาตรงกับเซียนคำนวณจั่งซี้นะคะ อันนั้นถือว่าดวงค่ะ คุณผู้ชม ถ้าดวงขึ้นก็คือน้ำเฮา น้ำขึ้นค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นว่า โบราณเพิ่นว่าแม่นอีหลีอยู่ค่ะ จินตนาบ่เถียงค่ะนี่ น้ำขึ้นให้รีบตักแม่นอยู่ค่ะ อีหลีค่ะ น้ำขึ้นให้รีบตัก เพราะว่ามันมาแค่ประเดี๋ยวเดียวค่ะ คุณผู้ชม มาแป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็ไป เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปตอนไหนแม่นบ่คะ ทีนี้ถ้าดวงเฮาดีนะคะ ทำอะไรมันก็ดี ตื่นเช้ามายังคือไม่น่าจะได้มันก็ได้จั่งซี้แหมคะคุณผู้ชม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะคะ ดวงคนดี บางคนดีๆ ตลอดเลยค่ะ ดีไม่ตกเลยนะคะ อันนั้นเพิ่นสั่งสมบุญเก่าเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ คิดดีทำดีค่ะคุณผู้ชม ก็เลยเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ก็ไม่มีใครคิดร้ายหรอกค่ะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็จินตนากะเอามาฝากคุณผู้ชมนะคะ บ่ต้องน้อยใจ <laughs> สำหรับผู้บ่ถูกเนาะค่ะ ใจค่ะ ไปลาวก็บ่ถูก ไปไทยก็บ่แม่น เอา มันท้อค่ะคุณผู้ชม โดยเฉพาะจินตนาเองนี่แหละค่ะ ก็คือแต่สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เฮามักเนาะค่ะ เฮาก็ไปสรรหา ก็คือดูหลายๆ เซียนค่ะคุณผู้ชม อย่าดูคนเดียว อย่างในช่องจินตนา Channel มีตั้งหลายเซียนค่ะ เลขวิ่งชนกันบ่ ต้องเบิ่งของหนุ่มภูพาน ของเซียนเอ ของอาจารย์ต้อย ของอาจารย์ส่งค่ะคุณผู้ชม ของลุงส่งค่ะ เบิ่งว่าแนวทางเพิ่นตรงกันบ่ค่ะ ของปู่ 07 จั่งซี้ค่ะคุณผู้ชม ปู่ 07 น่ะ บนเป็นบน ล่างเป็นล่างเนาะค่ะ ต้องเบิ่งของเพิ่นนำค่ะคุณผู้ชม เบิ่งใส่กันเทียบกันเอาค่ะ อย่างของพ่อเซียนเพ็งจั่งซี้นะ เลขวิ่งเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็จับคู่วินค่ะคุณผู้ชม เลขที่มันมากับตัวเด่นตัววิ่งนะคะ มันน่าจะมาตัวไหน เพิ่นเฮ็ดเป็นคู่วินมาเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะ เซียนเอค่ะคุณผู้ชม เซียนเอวันที่ 17 มกราคม 2568 ค่ะ เซียนเอให้วิ่ง 1 กับ 5 บนล่างค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเพิ่นก็เปรยๆ นะคะ 1 กับ 5 บนและล่าง เพิ่นอันนี้ เพิ่นเรียกว่าสองตัวนี้ <coughs> น้ำหนักไปตัวไหนไปบน ตัวไหนไปล่างเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่า 5 บน 1 ล่างว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม มันจะแยกกันไปจั่งใดคะคุณผู้ชมก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ 1 จะมาหรือว่า 5 จะมาบนและล่าง เพิ่นจับให้คู่ให้นำค่ะคุณผู้ชม จับคู่ให้ด้วยค่ะ อันนี้คือชุดเต็มค่ะ ฝั่งซ้ายคือชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มมี <coughs> 1 ก็มี 10 13 17 19 18 5 ก็มี 57 50 52 58 แล้วก็ 55 นะคะ มี 55 นำค่ะคุณผู้ชม 55 ตัวเบิ้ลเนาะ เพิ่นก็เลยว่า 1 ไปล่าง 5 ไปบนว่าซั่น ถ้า 5 บน ถ้าเป็น 52 52 เลขแม่สว่าง เอ้ย ของแม่สาวอุดรค่ะ 52 ไม่ไปบน 56 ไม่มาล่าง หาหยังล่ะคะคุณผู้ชม 50 กะบ่มานะ 50 ก็สิเหลือหน่อยๆ คู่เนาะ ก็สิเหลือ 57 58 ค่ะคุณผู้ชม ถ้าเป็นบนจริงก็จะเหลือ 57 กับ 58 50 50 นี่ไปตรงกันกับเลขดังเขาเจ้าอยู่ค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชม เป็นแนวทางเนาะ วิเคราะห์เอาค่ะ เอาที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม เพิ่นจับคู่ให้ แล้วก็เลขเด่นเพิ่นค่ะ งวดก่อนเข้าทั้งบนและล่างค่ะคุณผู้ชม เข้าบนและล่าง แล้วก็งวดของวันที่ 2 นี่ค่ะ ทั้งสองที่ผ่านมาเข้า 9 และ 2 2 ไปหลักร้อยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าออก 209 บนเนาะ แล้วเพิ่นก็ให้มา 90 ค่ะ 90 92 94 96 98 เกือบสามตัวเนาะ คันเพิ่นจับสามตัวนี่ได้อีหลีเด้อค่ะคุณผู้ชมนี่ เอาค่ะ แนวทางของเซียนเอค่ะคุณผู้ชม ลงให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามเบิ่งเอาค่ะ สิถืกสิแม่นก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ เซียนเอก็บ่รู้คือกัน รู้แต่ว่าเพิ่นได้สูตรของเพิ่นมาตั้งแต่ใดเท่าใดเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดสูตรมา มีประสบการณ์มายาวนานเนาะค่ะ ถ้าแถวบ้านเพิ่น ถ้าบอกว่าเลขของเซียนเอ แถวบ้านเพิ่นก็สิย้านนะคะ เจ้าไม่อยากรับจังซี้นะ เจ้ามือแถวบ้านไม่อยากรับเนาะ ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาลงให้เบิ่งแล้วค่ะ แนวทางของเซียนเอ งวดวันที่ 17 มกราคม 2568 ค่ะ สิเป็นตัวใดพิจารณาเอาเด้อค่ะคุณผู้ชม ถ้าชอบกะจัด ขัดกะผ่านค่ะ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ค่ะคุณผู้ชม ใบสองใบพอได้ลุ้นเนาะว่าตัวไหนจะมา เอา จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องจินตนา Channel นะคะ เพื่อจะหาแนวทางดีๆ แนวทางแม่นๆ นะคะ เอามาฝากคุณผู้ชมครั้งต่อไป กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ